โอ้ย เป็นแถวของยางนา สวยดีจังป้าต้อยปลูกยางนา3ชั้นเลยเนี่ย ยางนา3ชั้น 3แถวไง เนี่ย ยางนา ใบไม้ร่วง ยางนา3แถวเลยนี่ ฤดูใบไม้ร่วง